วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบเรื่องของสายตา แล้วก็ประสาทสัมผัสของเราเอาถ้าอย่างนั้นหลับตาก่อน
ก็ อ่ะแล้วมันจะทดสอบสายตายังไง
หลับตา เดี๋ยวบอกหลับตาโอเคหลับตานะ
โอเค ได
เดี๋ยว้ให้เวลาพี่เขียนตัวเลขบนนี้นิดหนึ่งนะโอเค
เสร็จหรือยัง
ยัง
เสร็จหรือยังคะ
โอเค ลืมตาได้แล้วครับ
โอเค
โอเคเห็นไหม
อืม
พี่มีตารางอยู่12ช่องนะครับเดี๋ยวพี่จะจับเวลานะพี่อยากจะให้เอ่ยนี่นะครับอย่าเพิ่งมองนะเดี๋ยวพอนับปุ๊บให้เอ่ยชี้1
ได้ค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10ถึง12นะครับจนจบเลยนะ
โอเค อ่า
อ้าวเอาครั้งแรกก่อนนะเดี๋ยวพี่บอกนะอ้าวเริ่มเลยเอา1
ได้ โอเค พร้อมยัง
2 3หา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
อ้าวหยุด6วินาที58 6.58 วินาทีโอ้เก่งมากเลยอ้าวเดี๋ยวจะให้ลองทดสอบอีกทีหนึ่งนะครั้งที่ 2นับพร้อมเลย1
โอเคค่ะ
2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
หยุด4วินาที 4.20 วินาที
โอ้ยเร็วขึ้นนะ
เร็วขึ้นเลยใช่ไหมเก่งมากเลย
ได้นะ
เห็นไหมคือจริงๆแล้วนี่นะครับเวลาที่เราได้ทำอะไรซ้ำๆหรือว่าเราสามารถที่จะเทรนประสาทของเรานะครับสายตาของเราในการมองว่าอะไรอยู่ตรงไหนนี่นะครับ
อืม
ถ้ามีโอกาสทำอย่างนั้นมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นเราสามารถที่จะฝึกฝนได้
แสดงว่า ประสาทตาเรานี่ไวมากเลย
ใช่แล้วถ้าพี่แบบเขียนสัก50ช่องเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลานิดหนึ่งแต่ว่าประเด็นก็คือว่าถ้าเรามีโอกาสได้ทำบ่อยๆซ้ำๆเนี่ยเราก็จำได้โอเค
โอ้โห นานหน่อยนะ ทำบ่อยๆแต่ว่าอันนี้ทดสอบสายตาใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเอยมีทดสอบมือ
มีด้วยเหรอให้พี่ทำอะไรเนี่ย
แน่นอน นี่ตัววัดของเอยเป็นแถบวัดความไวของมือค่ะมีคะแนนบอกด้วย
โอเค มีคะแนนบอกเอาละคะแนนสูงดีหรือไม่ดี
คะแนนสูงก็ต้องไวสิคะ
สอแสดงว่าไวใช่ไหม
ต้องทำอย่างนี้
อ๋อโอเคทำอย่างนี้
แล้วเดี๋ยวเอยจะปล่อยนะ
เราจะนับปะ
ไม่นับไม่นับ
อะไรของพี่พี่ยังนับให้เลย
เอาเราทดสอบความไวถ้าเอยนับก็เตรียมตัวทันสิคะ
โอเค โอเคนะเดี๋ยวนะ
พร้อมยัง
เอาพร้อม
พร้อมพร้อมแล้วไอ้ยา
อะไรเนี่ยมาชวนคุยหนึ่งเอาใหม่
อะไรคะ
เอาสูงๆหน่อยสูงๆหน่อยเอาใหม่นะเดี๋ยวนะ
โอเค จริงเหรอคะ
ต้องดูใช่ไหมว่าจะปล่อยมือเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวนะ
อันนี้
เอาห้ามคุยดิอย่างเงี้ยไม่แฟร์ไม่แฟร์ไม่เอาเอาใหม่
โอเคไม่แกล้งละ
โอเค2 ครึ่ง 2.5 นะ
สองครึ่ง เราลองใหม่นะคะ
เมื่อกี้ได้1นะ 2.5 นะ3เอาใหม่อีกทีสิเดี๋ยวจะให้ได้5เลย
เอ๊ะ
เห็นไหม 4
สีนิดๆน่ะ เห็นไหมคะมันเหมือนกับตาเหมือนกันทำบ่อยๆก็ได้คะแนนดีขึ้นื
เห็นไหม ใช่ไหมคล้ายๆกัน ค อไอเรื่องของอะไรนะเขาเรียก reflex หรือปฏิกิริยาการตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ใช่
ถ้าเราได้มีการ train คือคนเราเนี่ยสามารถที่จะฝึกฝนหรือว่า
อืม
train เนี่ยได้ถูกไหม่ถ้าเราได้ทำอะไรบ่อยๆเนี่ยเราก็จะทำดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช ที่สังเกตมือกับตาเนี่ยทำไมไวมากเลยคะ
มือกระตานี่ค่อนข้างโอเคเลยนะ
อ่า
อ้าวแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นเท้าอะเราอาจจะทิ้งอะไรนะข้างบนแล้วลองดูว่าเท้าเราเนี่ยแบบ
อาจจะ สามารถเอาออกทันหรือเปล่าอย่าให้มันโดนเท้า
ทันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องฝากการทดลองนี้ให้น้องๆลองไปทำดูนะครับหาดินน้ำมันหรือหาของอะไรก็ได้ที่แบบปล่อยลงมาแล้ว
น้องใช่ ใช่ แล้วก็ดูว่าเราชักเท้ากลับทันไหม
เราชักเท้ากลับทันไหมนะครับ
จริงไหมคะที่เล็บมือยาวเร็วกว่าเล็บเท้า
จริงแน่นอนค่ะ
ไม่จริงมันยาวเท่ากันโถมันคือเล็บ
พี่นิก อย่าเถียงผู้หญิงค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ก็คือจริงค่ะ
โอ้ยอมก็ได้ยอมก็ได้โถ
เห็นไหม ไม่ได้อันนี้ห้ามเถียงเลยค่ะ
ในกรณีที่เล็บหลุดเล็บมือจะใช้เวลา 6 เดือนในการงอกให้ยาวเท่าเดิมแต่ในขณะที่เล็บเท้าใช้เวลาถึง 12 เดือนนะครับ สาเหตุเพราะนิ้วมือมีการใช้งานมากกว่านิ้วเท้าและมือมีเลือดไหลเวียนมากกว่าเท้าจึงเกิดการกระตุ้นให้เล็บมือยาวเร็วกว่าด้วยครับ